พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์เช้าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของสัปดาห์ใหม่ วันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 เอาอย่างนี้ ก่อนที่จะ เล่าเรื่องราวข่าวคราวทางการเมืองเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึก ให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ก็ต้องพูดถึงเรื่องสุขภาพนิดหน่อย เอามาเยอะ เพียงแต่อยากจะบอกว่า สิ่งสำคัญก็คือเบต้าวัน นี่คือเบต้าวันครับ 11 ปีที่อยู่ในโลกของ สุขภาพได้ เพราะ ผลงานไปที่ประจักษ์ เพราะคุณภาพไปที่ประจักษ์ เพราะมันสกัดจาก เบต้ากลูแคนยีสต์ขนมปัง ซึ่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาลัยอีกหลายแห่งเขายืนยันชัดเจนว่า เบต้ากลูแคนมันมีคุณสมบัติอย่างนั้นจริงๆคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนคือ1กินเข้าไปแล้วมันสร้าง เขาเรียกเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด เอางี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นคนอย่างระดับปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์ดร.แพทย์สมศักดิ์ ถึงยืนยันนะกล้ายืนยันชัดเจนเพราะเอาผลงานของมหาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุกแคลิฟอร์เนียโอ้โหอีกหลายมหาลัยมีผลงานเป็นพันๆรายงาน แล้วเอามาแปลครับ แปล แล้วก็ให้ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายผมก็ไปซื้อมา เพราะเห็นคุณสมบัติมันดีนี่ครับ คุณหมอศักดิ์บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คนระดับนี้พูดออกมาอย่างนี้ มันธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ฉะนั้นผมถึงบอกท่านทั้งหลายว่า ตอนนี้มันมีโปรพิเศษ หลายท่านถามมาในคอมเมนต์ดูเบอร์โทรศัพท์หน้าจอครับแล้วถามกันเอง ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดไม่ต้องซื้อครบทีละ4ไม่ต้องซื้อคราวนี้ซื้อ4แต่ซื้อ4จะได้แถมฟรีขวดเป็น5ซื้อทีละ2ก็ได้คราวนี้ซื้อ2คราวหน้าซื้ออีก2จะได้ฟรี1 3ยกเว้นซื้อทีละขวดไม่มีโปรครับ นี่คือเบต้ากลูแคนอ่ะ ทีนี้ก็ว่ากันถึงเรื่องข่าวคราววันนี้ มันเป็นเรื่องที่ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ทุกข์ของพี่น้องประชาชน ความสุขไม่ต้องพูดถึงกันเวลานี้หายาก มีแต่ปัญหารุมเร้าเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อนทั่วหน้าลูกหลานตกงานพี่น้องตกงานไม่มีจะกินไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ นี่คือปัญหาของคนไทย แทบไม่น่าเชื่อครับรัฐบาลนี้บริหารประเทศมา2 ปีกว่า จนธนาคารโลก ได้ออกรายงานมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้ว่า เศรษฐกิจของไทยเนี่ย แทบจะล่มสลาย เศรษฐกิจอยู่ในระดับ 1.8% ของ GDP ต่ำกว่าลาวต่ำกว่าพนมเปญอีกต่ำกว่ากัมพูชาอีก เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เขาบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ปีหน้า ก็จะต่ำกว่านี้ นี่มันหมายถึงสภาพเศรษฐกิจในบ้านเรา 1.8 เนี่ยมันต่ำแล้วมัน ไม่ควรจะต่ำกว่า 2% แล้วปีหน้าจะ 1.5 ซึ่งมันเป็นไปได้พี่น้องประชาชนตกงานกันหมด ไม่มีรายได้เงินมันหายไปจากบ้านเราเมืองเราหมด ไปอยู่ไหนอะ ไปอยู่ไหนกันหมด หลายท่านฟังข่าวทะลุไมค์วันนี้วันจันทร์ถ้าใครฟังข่าวทะลุไมค์ ในคืนวันศุกร์ท่านก็จะเห็นว่า บุญรวีออกมาแฉโพย นักการเมืองทั้งหลายช่อฉนทั้งนั้น นะโกยเงินโกยทองออกไปสู่กัมพูชาไปฝากธนาคารไว้ที่นั่น ฉะนั้นวันนี้การเมืองมันตกต่ำสุดขีดแล้ว ถึงขนาดสภาเนี่ยสสไม่อยากประชุมโดดร่มกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉะนั้นวันนี้เนี่ยสสพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ย ผมไม่แปลกใจเลยที่มีข่าวว่ากระโดดหนีเรือผูก เรือมันผูกก็มีแต่จมน้ำ ทุกคนก็ต้องกระโดดหนีครับ แม้กระทั่งสื่อต่างชาติ ออกมาประจาน ท่านไม่ค่อยได้ฟังท่านไม่ค่อยได้รู้ และไม่ค่อยได้อ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพราะอ่านไม่ได้บางคนก็อ่านได้แต่ข่าวไม่ได้เผยแพร่ แต่ถ้ามาลง ในรายการข่าวทะลุไมค์โดยบุญรวี กระจายไปทั่วประเทศแล้วเขาจะได้รู้ว่า วันนี้ประเทศไทยเป็นยังไง มันเป็นยังไง อย่ามัวหลงไหลได้ปลื้มกินแต่หญ้าไม่ใช่ มันเลิกแล้วควรจะตาสว่างได้แล้วผมพยายามทำให้พี่น้องทั้งหลายตาสว่าง อย่างสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยได้สรุปหัวข้อข่าวว่า นี่เป็นการล้างบาปด้วยไฟสำหรับการ บวชเณรใหม่ มันเป็นความละอ่อนทางการเมืองที่ถูกผลักเข้าสู่อำนาจในฐานะนายกอายุน้อยที่สุด เธอเข้ามาแทนนายเศรษฐาทวีสิน ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากหน้าที่ เมื่อปีกลาย ความผิดเดียวกันกับแพทองธารถูกกล่าวหา นี่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับของสำนักข่าวรอยเตอร์ บอกว่าอย่างนี้ทักษิณชินวัตรบิดาผู้ทรงอิทธิพลของเธอ ก็ตกเป็นจำเลย2คดีที่ต้องขึ้นศาล คือการละเมิดมาตรา 112 ในวันเดียวกัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ นางสาวแพทองธารลูกสาวหยุดปฏิบัติหน้าที่ คือเป็นการทดสอบครอบครัวที่ครอบงำการเมืองไทยมากว่า2ทศวรรษคือกว่า 20 ปี และเพิ่มความกดดันรัฐบาลที่ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของตัวเองของครอบครัวตัวเอง ท่ามกลางเพลิงแห่ง ปัญหาที่โหมกระพือรอบด้านในช่วง 10 เดือนของนางสาวแพทองธาร เธอถูกสังคมมองว่าไม่มีวุฒิภาวะ เธอถูกสังคมมองว่าไม่มีวุฒิภาวะและด้อยปัญญา ไม่มีสติปัญญาไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศ เป็นยังไง ฟังรอยเตอร์แล้วสะใจไหม นอกจากสำนักข่าวรอยเตอร์แล้วยังมีสำนักข่าว CNN ว่าไงผมต้องเล่าให้ฟังให้หมด สำนักข่าวระดับโลกนะที่เขารับรู้เรื่องของประเทศไทยมันน่าอายไหม สำนักข่าว CNN โปรยหัวว่านางสาวแพทองธาร อาจถูกปลดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณา กรณีเสียงสนทนาของเธอกับฮุนเซน เธอถูกมวลชนกดดันให้ลาออก จากข้อครหาร้ายแรง ที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกไปทำให้รัฐบาลสั่นคลอน และหลายฝ่ายจับตาว่ารัฐบาลแพทองธาร จะอยู่รอดหรือไม่ ที่นายกรัฐมนตรีเรียกฮุนเซนเป็นลุงและบอกฮุนเซนว่าอย่าไปฟังทหารไทย ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกันกับเรา ลุงต้องการอะไรบอกมา ดิฉันจะจัดให้ แพทองธารชี้แจงว่ามันเป็นเทคนิคการเจรจาของเธอเพื่อลดความตึงเครียด นางสาวแพทองธารถูกดำเนินคดีในศาลเดียว กับที่ยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล10 ปี นะกำลังจะไปสู่ศาลเดียวกันเนี่ยอย่างน้อยก็โดน10 ปี อย่างน้อยก็โดน10 ปีครับ เหมือนคุณเศรษฐาก็โดน10 ปีเหมือนกัน ไม่มีโอกาสเกิดแล้วเพราะคุณได้ทำอะไรต่ออะไรไว้เยอะกับคนไทย นี่คือสำนักข่าว CNN มาดูอีกสำนักข่าวหนึ่ง ข่าวพวกนี้ท่านไม่ค่อยได้ฟังท่านไม่ค่อยได้ดูหรอก แต่จะทำให้ท่านหูกว้างตากว้าง หูยาวตายาว สายตายาวไกล ถึงพฤติกรรมของรัฐบาลชุดนี้ ภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทย AP ซึ่งเป็นสำนักข่าวใหญ่ระดับโลกบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ จากกรณีคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์กับผู้นำกัมพูชา ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์9-0 ให้รับเรื่องไว้สวร้องว่าเธอมีพฤติกรรมฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงไว้พิจารณา ในขณะที่ตุลาการ7-2 เสียง ให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างการพิจารณา และให้เวลานางสาวแพทองธาร15 วัน ให้ชี้แจงมาเกี่ยวกับข้อกล่าวหา นางสาวแพทองธารกำลังเผชิญ อะไรครับเผชิญกับความไม่พอใจของพี่น้องประชาชน เผชิญกับความไม่พอใจของสังคมไทยอย่างรุนแรงที่สุดณวันนี้ ในกรณีที่เธอบริหารจัดการความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ถึงขั้นประทะ กันเมื่อวันที่ 28 พฤษภา ซึ่งทหารกัมพูชาตายไป1 คน คลิปเสียงที่หลุดออกมาในขณะที่เธอทำหน้าที่ เป็นทูตเจรจากับฮุนเซน สร้างความไม่พอใจให้คนไทยอย่างรุนแรงเป็นทวีคูณ ประชาชนก็มาชุมนุมขับไล่ในที่สาธารณะ เมื่อวันที่ 28 เดือนที่แล้ว นางสาวแพทองธารก็ชี้แจงว่า เธอพยายามทำอย่างไรก็ได้ให้หลีกเลี่ยงปัญหา ทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ปะทะกันด้วยอาวุธเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียนี่เธอแก้ตัวว่าอย่างนี้ นายกที่ชื่อแพทองธาร วันนี้ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการปรับคณะรัฐมนตรี ที่ประกาศเป็นทางการไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่ศาลจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ตรงนี้สำนักข่าวใหญ่บอกว่าอย่างนี้ บอกว่ามันยังไม่ชัดเจนว่าเธอจะถวายสัตย์ได้หรือไม่ หรือเธอดันทะลึ่งไปถวายสัตย์ อันนี้จะเกิดความผิดในภายหลัง ความโกรธแค้นรุนแรงที่เธอพูดกับแม่ทัพภาคสอง บอกว่า แม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝ่ายตรงข้าม พูดเพื่ออะไรครับ พูดเพื่อเอาใจฮุนเซน แพทองธารพูดว่าเธอพูดอย่างนั้นเพื่อลดความตึงเครียดแก้ตัวไปนะคุณ แต่คำพูดของเธอไม่อาจจะลบล้างความโกรธของฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ เป็นที่รู้กันอยู่ว่าประชาชนหลายหมื่นคนประท้วงขับไล่ นางสาวแพทองธารเมื่อวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากความไม่พอใจของประชาชนแล้ว เธอยังถูกร้องถูกฟ้องต่อคณะกรรมการปปช.หลายข้อหาครับท่านผู้ชม หากปปช.ชี้มูลความผิด อะไรจะเกิดขึ้น เธออาจจะถูกฟ้อง ให้พ้นจากตำแหน่งเหมือนอดีตนายกเศรษฐา สื่อต่างประเทศ ที่ไม่เคยให้ความสนใจในตัวแพทองธาร กลับมาเสนอข่าวเรื่องนี้ครับ ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในทำนองรู้ล่วงหน้าว่า เธอและพ่อเธอเนี่ยต้องพบกับชะตากรรมที่เลวร้าย เหมือนในอดีตที่นายกรัฐมนตรีในเครือข่ายทักษิณ5 คนที่ผ่านมารวมทั้งนายทักษิณ ที่ถูกดำเนินคดี2ข้อหาหนักหนาสาหัส รอศาลลงทัน นับถอยหลังได้เลย ฉะนั้นแพทองธารวันนี้ยังมีเวลาอีกประมาณสัก10 วัน ที่จะต้องส่งคำชี้แจงต่อศาล และถ้าพิเคราะห์จากนิสัยถาวรของตัวเธอเองและพ่อเธอเอง สื่อมวลชนของต่างประเทศเขาก็คาดว่าแพทองธาร ขอเลื่อนเวลาส่งคำชี้แจงต่อศาลเพื่อยืด ไม่ใช่ยึดเพื่อยืดเวลาให้รัฐบาลของตัวเอง ให้นานที่สุดเพื่อให้อยู่ได้นานที่สุดแต่จะอยู่ได้นานอย่างไร ยังไงก็หนีไม่พ้นครับ นอกจากหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมแล้ว ยังหนีไม่พ้นคดีความที่เธอมีอยู่ โทษมันสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเป็นกบฏต่อแผ่นดินเชียวนะ ผมจะบอกให้ทำเป็นเล่นไป ถ้าหนีไม่ทันหนีไม่พ้น เพราะเวลานี้ติดกับดักอย่างที่ผมบอก ฉะนั้นวันที่เธอไปให้สัตย์ปฏิญาณ ไปถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะ อย่างผมพูดไว้เมื่อคืนนี้ ในรวมหัวทีวี มันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ คำกล่าวที่ว่าข้าพเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะ เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ แล้วคุณปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไหม ผมตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อคืนวานนี้ คุณไม่ได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ยกตัวอย่างมาตรา 144 ที่คุณแปลงงบ ซึ่งจะต้องไปใช้หนี้ธนาคาร5แห่ง ทั้งดอกเบี้ยแล้ววันนี้ยังไม่ชำระหนี้ให้ธนาคารทั้ง5แห่ง ธนาคารเขาจำเป็นต้องกู้เงินจากที่อื่น มาบริการให้ลูกค้า อย่างธกส.เนี่ย เขาก็ไม่มีเงิน โดนคุณยิ่งลักษณ์ จำนำข้าว ฟาดไป8ล้านมั้ง8ล้านล้าน8แสนล้าน เกือบ1ล้านล้านนะ ชำระหนี้ไปแล้ว ประมาณ6แสนล้านสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเหลือหนี้ที่ติดอยู่กับธนาคารธกส.อีกประมาณสัก2แสนล้าน แล้ววันนี้ไม่มีเงินธกส.ไม่มีเงินให้ประชาชนกู้ไม่มีเงินให้เกษตรกรกู้ที่จะเอาไปทำนา เพราะใครล่ะ ก็เพราะคุณเพราะรัฐบาลของคุณเพราะคณะรัฐมนตรีของคุณเพราะสสของคุณ ที่เป็นเสียงข้างมาก300กว่าคน ยกมือสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี68ให้เอางบแปลงงบก้อนนี้มาใส่ในงบกลางแล้วเอาไปแจกคนละหมื่นละหมื่นคิดว่าจะเป็นพายุเศรษฐกิจ ผลสุดท้ายเจ๊งบงเลย แล้วเงินที่เหลือคุณก็เอาไปใช้ในต่างประเทศอ้างว่าไปประชุมที่นู่นเอาไปทำซอฟต์แวร์ที่นี่เอาไปชักชวนคนมาลงทุนที่นู่นปรากฏว่าสมัยคุณอยู่เนี่ย คุณแพทองธารหรือคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่มีกลุ่มทุนสักคนเลยที่มาลงทุนในประเทศไทย นี่คือความเดือดร้อนคือความเจ็บช้ำน้ำใจ นะที่พี่น้องทั้งหลายได้รับ จากการกระทำของพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำรัฐบาลเราอยากเห็นเขามีความสามารถเราอยากเห็นเขาทำบ้านเมืองนี้ให้พวกเรากินดีอยู่ดี แต่เวลานี้มันตรงกันข้ามแล้วจะให้ผมพูดยังไงอ่ะ ผมไม่มีเจตนาจะมาบ่อนแซะรัฐบาลไม่มีเจตนาที่จะมาต่อว่าต่อขานแต่มันเป็นเรื่องจริงที่คุณกระทำผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ทูลถวายสัตย์ต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ ไปคิดกันดูเถอะ ว่าสิ่งที่คุณถวายสัตย์เมื่อ วันที่3ที่ผ่านมาเนี่ย และทุกครั้งที่คุณถวายสัตย์เนี่ยมันไม่เป็นความจริงที่คุณถวายสัตย์ นะคุณทำซิกแซกตลอด ทำผิดรัฐธรรมนูญตลอด ซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ นี่คือทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเอามาสะท้อนปัญหาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าเวลานี้ เศรษฐกิจไทยมันดิ่งเหวลงไปถึงขนาด 1.8% ของ GDP ไม่ใช่บุรวีพูด สถาบันที่ออกมาพูดคือธนาคารโลกไว้เฮ้ย เป็นที่ยืนยันได้ว่าบ้านเมืองนี้กำลังนำไปสู่หายนะกำลังไปสู่นรกกำลังไปสู่เหวเราจะไม่ยอม ผมเองจะไม่ยอมผมจะทำหน้าที่ของผม เป็นสื่อมวลชนและเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทยที่จะต้องออกมาต่อสู้เรื่องนี้ เพื่อพี่น้องประชาชนเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนครับ เราอย่ายอมแพ้ครับ อย่ายอมแพ้ ยังไงก็อย่ายอมแพ้ อย่าไปทำลายตัวเอง เรายังมีโอกาสยังมีคนเก่งคนดีคนที่ซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในบ้านเมืองนี้อีกมากมายครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10 ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2 ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และ Q10 ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน Q10 และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ